พี่น้องเปเล่แห่งวิถีไทบ้านพี่น้อง มื้อนี้วันที่หนึ่งสิงหา วันพระใหญ่รุ่นหวยอยู่ บ่ได้ขึ้นภู เฮ็ดบานซ้ำ เฮ็ดบานเฮ็ดบาน ที่นี่ภูพลานสูง ยังพอได้เก็บพี่น้องยังพอได้เก็บ หนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหาพี่น้องหนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหา ที่ภูพลานสูงเขาไปวัดหมดเลย เราก็มาเก็บเห็ดนี่แหละอยู่ข้างวัดนี่แหละ อยู่ข้างวัดนี่พี่น้อง พระกำลังสันเขาอยู่ตอนนี้เก็บเห็ดก่อนแล้วนี่ก็พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่เห็นอยู่บ่ นี่ นี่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  แดงจึงเจออีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ นี่ ยังพี่น้องคุณ ขาวขาวๆคุณ เห็นดอกนึง เดี๋ยวเรามีบ่ล่ะ ว้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิปะฮ้อนเบิ่งก่อน เออแต่มันแดงอ่ะกินได้เลย โอ้เมียนอยู่เมียนอยู่นี่ โอ้แดงตัวนี้เบิ่งเบิ่งดอกนี่เบิ่ง แต่มันแดงอ่ะแม่นโลด อัน เห็นละงูแดงพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่นี่มันอยู่จังซี่มันอยู่จังซี่ ตาดีได้เด้อพี่น้องตาได้ก็เสียเวลาตาบ่ได้ จังซี่ดอกน้อยๆเก็บทีละดอกมันก็ได้หลายเองตำสิแกง มาเด้อมาเด้อพระลานสูง ว่าสิย้ายหมองพี่น้อง ว่าสิย้ายหมอง พออีกแล้ว ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งทีละดอก เห็ดฤดูนี่มันบ่ออกเป็นฝูงพี่น้องออกทีละดอกทีละดอกทีละดอกนี่หนทางอยู่ใกล้ๆนี่ นี่ดอกข้างหนทางนี่โอ้ย ดอกเดียวนี่หนทาง เห็นบ่ เขาขี่รถไกลโอ้ยเสียดายเด้เมื่อวานบ่ได้ขึ้นมาพี่น้อง โอ้ย ทีละ บักใหญ่หนึ่งทีละพี่น้องเอ้ยอันซ่อนคักบ่ นี่หนทางอยู่ใกล้นี่โอ้ยดอกบักใหญ่หนึ่ง เอาใส่การอะไรคือเก่า ขี่รถผ่านพี่น้องเนี่ยมาปุ๊บ สะดุดตาพี่น้องสะดุดตา ไปดูก็ไปดู สะดุดตาปั๊บโหลด แง่วะใส่ละมั้งนี่วะ พี่น้องโอ้ ก็โอ้อยู่นะนี่แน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 ่ เห็นปะ อืมดอก โอ้ข้างละสองดอกก็โอเคพี่น้อง โอ้นี่ดอกหนึง ดอกนี้บาน สามดอก สามดอกพี่น้องติดหนทางนี่นี่นี่หนทาง นี่หนทางครับออกมานี่เลยจบเห็นเลยปุ๊บโอ้ต่อหรือพ่อสำเนียพี่น้อง มันหิวได้พุ่น ลงไปเป็น สองร้อยเมตรพุ่น ไปต่อไหมนี่ อู้นก้นหิว บ่ได้บ่ได้เราต้องหาขึ้นพี่น้องหาขึ้นก่อนหาขึ้นก่อน พุ่นน่ะนี่ไปหิวพุ่นน่ะ มีเห็ดกับที่ลงอยู่ดอกมันบ่มี พุ่นมันอยู่ได้เลิกๆพุ่น สองร้อยเมตรน่าจะได้ โอ้ยไกลอยู่พี่น้องห่วยมัน ถอยขึ้นก่อนถอยขึ้นก่อน สั่นตัวละพี่น้องว่าจะออกจากนาผาเห็นมั้ยเนี่ยนาผา มาเจอเห็ดงามพี่น้อง อุ้ย เห็ดออกอีกพี่น้อง ออกทุกที่ทุกแดนเลยป่ะนี่อันนี้บ่เคยออกเลยนี่ บ่เคยมาเก็บแถวนี่ สองดอกบอกจังโก้ พุ่นหน้าพุ่นหน้าพี่น้องเอ้ยพุ่นหน้าเบิ้ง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  เบิ้งเสนากันหน่อย เบิ้งเสนากันหน่อยเบิ้งเสนากันหน่อย อุ้ยหาแถวนี่บ่ได้ขึ้นสูงเลยนี่ทางวัดนี่ นี่แหละพี่น้องมันมาลอยออกมันมาลอยออก ฝนตกอยู่สองมือ ปาด หากินข้างทางพี่น้องมื้อนี้ มือพันขึ้นสูงอยู่ หากินข้างทางนี่ละ มานี่ นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ นี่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 เห็นไหม อืม หากินข้างทางหากินข้างทาง นี่ถนนถนนอยู่ใกล้ๆนี่ ห่างไปหาเมตร เขาขี่รถไกลเราเอาแถวนี้แหละ หนทางพี่น้องหนทาง เสร็จเลยเราหาพี่น้อง เดี๋ยวเราหาแล้วเจอไปละเจอไปละ ยังไง มันอยู่อย่างนี้นะนี่มันอยู่อย่างนี้นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ เดี๋ยวหาเลยนี่อยู่อย่างนี้อ่ะ นี่เห็นมั้ย โอ้อยู่อยู่ไกลคนนะอยู่ไกลคนนี่ละรถนี่ละรถนี่ละ โอเคโอเคโอเค บอกพิกัดให้ก็ได้พี่น้อง หลังพระหาพระองค์ ผู้พระล้านสูงหนึ่งดอก เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไผว่ามันหมดไผว่ามันหมด นี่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 ออกไม่อีกแล้วงามกว่าเก่า พิกัด หาพระองค์บ้านขึ้นสูงยังไม่ขึ้นสูงมื้อนี่เอาต่ำๆซะก่อน เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เปิดให้เบิ่ง เห็นบ่นี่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  เห็นไหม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  เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยของแท้แล้วเนี่ยของแท้นี่แหละไข่เห็นหรอกงู เพราะว่ามันได้เพื่อนมาแล้วสองดอก ของแท้ จะดูนี่นี่นี่ของแท้ของแท้ของแท้ ห้าพระองค์ห้าพระองค์ยังไปยังมาพี่น้อง มันหยังล่ะนั่งโตโคว่าเป็นนิดน้อย เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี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 ่ เห็นบ่เห็นบ่ อีหยังนี่อีหยังนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่ครับเห็นบ่นี่ สองดอกบักกองยอง กองยองบักกองยอง กองยองครับ สองดอกได้ทีละสองดอก ตอนนี้อยู่หลังห้าพระองค์นะพิกัดบอกแล้วนะครับ แต่ว่าก็เก็บไปแล้วแหละ มันอาจจะเหลืออยู่ดอกหาพระองค์หาพระองค์ผู้พระล้านสูง จวดจวด เบิ่งทีละพี่น้องเบิ่งทีละพี่น้อง มันหยังสันนี่มันหยังสันนี่หมูมันนี่ แดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง มันหยังสันนี่มันหยังสันนี่ มันหยังสันนี่มันหยังสันนี่ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบออ่อนซ้อนบอทางทางอีกแล้วพี่น้องทางอยู่นี่นี่หาเมตร ตืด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 เรดาร์ตรงไปเลย ตืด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 โอ้ สวยกันยังอยู่นะ โอเคอยู่นะครับผม โดนกินไปครึ่งขาหนึ่งขาหนึ่ง ก็โออยู่นะก็โออยู่ ได้แค่นี้ก็โออยู่นึกว่าจะลงแล้วพี่น้อง ผู้ใดก็มาเพราะว่าบ่ได้บ่ได้แถวก๊อกน้ำพี่น้อง ก๊อกน้ำก๊อกน้ำดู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  ดอกแรกเลยนะขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาจากหาพระองค์ครับ มาแถวก๊อกน้ำ ดอกแรกดอกแรก พี่น้อง แม่ น่ะเจอตอนมันบานเลยพี่น้องเอ้ยมันนะ มันว่ามันเห็ดเพาะมันมันเห็ดเพาะอยู่บ่นี่ เห็ดเพาะอยู่บ่เลยพี่น้องฮะ มันดอกอีหยังอ่ะนี่ เนาะ จะว่าดอกอีหยัง มันแม่นเห็ดเพาะอยู่บ่นี่ ใช่เห็ดเพาะไหมนี่ มันไม่ใช่เห็ดเพาะนะมันน่าจะเป็นเห็ดดินหรือเปล่านี่ดอกมัน อ๋อนี่แม่นแหละพี่น้อง โอ้อันนี้ละ โมเพนเห็ดเพาะพี่น้องนึกว่าเห็ดเพาะ นี่นี่นี่ดอกมัน นี่นี่นี่ นี่ดอกมันพี่น้องนี่ดอกมัน นี่ละดอกอะไรก็ไม่รู้เบียร์นะนี่ เห็ดเพาะอยู่บ่เลยพี่น้องฮะ มันดอกอีหยังอ่ะนี่ เนาะ จะว่าดอกอีหยัง มันแม่นเห็ดเพาะอยู่บ่นี่ ใช่เห็ดเพาะไหมนี่ มันไม่ใช่เห็ดเพาะนะมันน่าจะเป็นเห็ดดินหรือเปล่านี่ดอกมัน อ๋อนี่แม่นแหละพี่น้อง โอ้อันนี้ละ โอ้ตอนนี้เราอยู่กลางป่าอเมซอนแล้วพี่ มาอยู่ที่ไหนไม่รู้เลยอยู่ในกลางป่ากลางดงนี่เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อยู่กลางป่านะพี่น้อง เราจะไปยังไงเลยนี่ มีน้ำด้วย มีลำธารไหลผ่าน เราจะไปยังไง เราไม่เคยมาแถวนี้ด้วย เราจะไปยังไงล่ะนี่ หรือว่าเราจะหลงทางไปแล้ว โอ้โห น้ำเยอะเลย น้ำเยอะเลยแล้วนี่ ฉันจะไปยังไง ฉันจะไปยังไง โอ้ มีลำน้ำด้วย มีลำธารด้วย ลึกด้วยนะนี่ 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 ดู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  ไปยังไงล่ะนี่ ฉันต้องเดินไปทางไหน ฉันจะเดินไปทางไหนล่ะนี่ ฉันจะออกจากป่าได้ไหม ผลงานวันนี้ ได้อยู่ประมาณ ห้าดอล สามห้าสิบห้า นี่สองร้อย ขายได้สองร้อยเลยนี่นี่แปดดอล ขายเป็นดอลแล้วทุกวันนี้ ขายเป็นดอลแล้วครับ หน่อไม้ หน่อไม้เขาลักไปหมดแล้ว หน่อไม้สิบหน่อเหลืออยู่เหลือสี่หน่อ โอ้กินไม่หมด กินไม่หมด กินไม่หมด ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ